สวัสดีค่ะพบกับรายการพากันกิน
ครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าติดสายห้อยตามคุณอาเจกเขามาเที่ยว Batcat Museum นะคะ เป็น museum เกี่ยวกับของเล่นนะคะ เยอะเลยนี่นั่งอยู่กับคุณแดงนะคะ
ครับ
เจ้าของพิพิธภัณฑ์นะคะ ทีนี้พอเรามาแบบ เดินชม museum กันแบบเยอะมากเลยเนาะก็จะมีช่วงที่แบบอาจจะเหนื่อยหรือว่าคนที่มาด้วยอาจจะเป็นลูกหรือว่าแฟนที่แบบอาจจะไม่ได้แบบชอบพวกนี้หรือว่าอาจจะไม่รู้เรื่องนะเขาอาจจะแบบเหนื่อยเนาะ
ใช่
ก็มานั่งมีเพราะว่าที่นี่มีคาเฟ่ข้างล่างข้างหน้านะคะ
เดินพักผ่อนได้
มานั่งพักผ่อนแล้วก็มีอาหารเสิร์ฟนะคะ อย่างเช่นที่วางอยู่เนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นเมนู signature เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็จะมี
งั้น
ลองชิมดูเลยครับอันนี้เป็นเอลซ่า
นี้นะคะ
snow นะครับจะเป็นนมแล้วก็ข้างบนนี่เป็นเกล็ดหิมะ นะครับสีจะออกเป็นสีฟ้าสีชมพูสีแดงนะเหมือนกับเอลซ่า
น่ารักมากเลย
และข้างบนนี้เป็น
น่ารักมาก
snow เป็นแบบเป็นนมผสมกับน้ำปั่น มันจะเป็นสองส่วนนะฮะอันนี้เป็นสำหรับเหมาะสำหรับน้องๆผู้หญิงเนาะที่ชอบเอลซ่านั่นแหละ
ได้ข่าวว่าพี่แดงก็เป็นคนคิดสูตรชิมเอง
ใช่ครับลองชิมดูครับหวานชื่นใจ หวานครับเหมือนกับของเล่นของเด็กฮะ
ใช่ หวานเป็นตามสีเลยนะคะสำหรับน้องๆแบบเด็กๆสาวๆนี่ชอบแน่นอนเลยนะคะ
ครับผม ครับ แล้วก็อันหนึงที่พลาดไม่ได้ก็คือแก้วนั้นฮะอันนั้นเป็นโซดา mix นะครับเราใช้ชื่อว่า นี่ฮะ Justice League นะครับจริงๆจะมีอยู่3ชั้นเนาะมีสีแดงสีฟ้า สีน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะครับก็คือพอเอามารวมกันนี่ก็จะกลมกล่อมเป็นธรรมพันธ์เลยนะครับ Justice League นี่คือเป็นการรวมน้ำนะครับหลายๆสีเข้าด้วยกันโดยที่แบบว่าเวลามาดื่มเนี่ย texture มันก็คือว่าสามารถไล่นะครับแบบดูดขึ้นมาตั้งแต่ชั้นล่างสุดชั้นกลางชั้นบนนะครับพอครบ3สีแล้วอ่ะอยากแสดงความยุติธรรมก็คือ mix รวมกันก็คือเอาหลอดคนแล้วก็ดูดพร้อมกันที่สีเดียวกันนะครับก็จะกลายเป็นโซดา
คน
mix 3สี Justice League ตรงนี้นะ
อ๋อ
นะครับอย่างทานคู่กับนี้ได้ เป็นฟรายปาปริก้า นะครับ cheese ball cheese ball นี้ก็จะมีอยู่3ไส้
ค่ะ
นะครับจะมี cheese ball เป็นชีสยืดแล้วก็มันม่วงแล้วก็ช็อกโกแลต ครับผม
อันนี้ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเซตของเขาเลยใช่ไหมคะ
ครับเป็นเซตสามารถแบบว่าสั่งเป็น combo set ได้คือสั่ง cheese ball หรือสั่งเฟรนช์ฟรายทานกับน้ำดื่มที่เป็นโซดานะฮะ
อ๋อ
น้ำโซดาเราก็มีชื่อเมนูแปลกๆด้วยนะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ชื่อเมนูซูเปอร์แมนอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ไหม
จะเป็นน้ำสีฟ้าครับ เมนูซูเปอร์แมนเมนู
อ๋อ
The Flash จะเป็นน้ำสีแดง เมนูแคทวูแมนจะเป็นน้ำสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบทแมนก็จะเป็นน้ำบลูเบอร์รี่ออกสีเทาๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบเมนูแปลกๆที่แบบว่าเด็กๆสามารถมาเลือกสรรกันได้
อ๋อเอาใจเด็กๆกันเลยนะคะเวลาแบบพาลูกๆหลานๆมานะคะจะได้มีของแบบกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
ใช่ครับผม อันนี้ชีสบอลนะฮะ
ชีสบอลนะคะ
ลองชิมดูลองชิมดู
ว้าว
อันนี้เอาอันนี้ช็อกโกแลตลาวา
อ๋อช็อกโกแลตลาวา
เออฮะก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นชีสยืด
อ๋อเขาจะมีไส้ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีไส้ข้างในอันนี้ช็อกโกแลต
เด็กๆชอบแน่นอนใช่ถ้ามานะคะไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆจะไม่มีอะไรทำนะคะมีทั้งของกินแล้วก็มีของเล่นแบบเยอะมากนะคะสนุกแน่นอนนี่อันนี้ชีสบอล
เด็กๆชอบแน่นอนนะครับเป็นช็อกโกแลต ลาวา
อันไม่ใช่ชีสบอลช็อกโกแลตลาวา
อ่าใช่ใช่
ช็อกโกแลตลาวา
ครับ
อืม
กรอบๆนะฮะ
กรอบ กรอบหวานอร่อยนะคะ
ครับก็ยังมีครัวซองด้วยนะครับเป็นครัวซองเนยสดก็จะมีไส้ทูน่ากับปูอัด
อืม อื
นะครับตอนนี้ก็คือจะมีของทอดกับครัวซอง
ม
3-4 เมนูฮะเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าเราทำพิ
อืม
BatBarang Cafe นะฮะก็คือตัวคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใน Batcat Museum
อืม
Batbarang นี้มาจากแบตตาแรงรู้จักแบตตาแรงไหม ไอ้แบตตาแรงก็คืออาวุธของมนุษย์ค้างคาวนะฮะที่ไว้เคลี้ยงเหล่าร้ายอ่ะ
อ๋อ ที่เขาใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นแบทบาแรง
อืม
ครับผมก็อันนี้ไว้ support น้องๆหรือว่ากลุ่มผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเที่ยวหรือว่าผู้ปกครองเองก็ตามนะฮะก็สามารถที่จะมีน้ำมีขนมอะไรให้เด็กๆทานได้
ค่ะ อ
นะครับเป็นอาหารว่างมากกว่าส่วนของคาเฟ่นี่ก็เปิดบริการทุกวันนะครับปิดวันจันทร์เหมือนกัน
ืม อืมก็คือคาเฟ่เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมคะ
ด้านหน้านะครับเข้ามาก็จะเจอเลยก่อนที่จะเข้าชมนะครับก็ซื้อบัตรที่คาเฟ่แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรนี่พิเศษนิดนึง
ค่ะ
ไฮไลท์เลยผมลืมบอกนะครับที่เรามานั่งดื่มนี้นั่งดื่มหรือว่านั่งกินใน museum เนี่ยจริงๆอ่ะที่นี่มี concept ก็คือเป็น toy museum ของแท้
ค่ะ
นะครับก็คือว่าเป็น toy museum ของแท้และเป็นคาเฟ่ toy ของแท้ด้วยแปลว่าคุณสามารถสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับอาหารทานเล่นอย่างนี้แล้วกับเครื่องดื่มเนี่ย
อืม
ขึ้นมาทานบน museum ได้
อืม
สามารถเดินดูของเล่นไป จิบกาแฟไป กาแฟร้อนก็จิบไปหรือว่าซื้อ Justice League มาแล้วก็ดูไปดูไปฟินนะฮะก็คือ ก็ได้เดินดูของเล่นแล้วก็ได้ดื่มเครื่องดื่มที่มันสดชื่น
ค่ะ
ภายในพิพิธภัณฑ์อันนี้คือสามารถเดินซื้อได้ทั้งพิพิธภัณฑ์เลยฮะเดินเล่นได้หมดเลยครับผม
อืมหิวก็เดินซื้อน้ำขึ้นมากินดูไปเรื่อยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่แล้วตรงกลางที่มีแคทวูแมนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะมีที่นั่งไว้ให้
อืม
standby สำหรับใครที่แบบว่าเมื่อยแล้วก็สั่งของกินเล่นมาแล้วก็สามารถมานั่งทานบริเวณนี้ได้ครับ
อืมโอเค
ครับ
ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหิวมีของมีขนมรองท้องตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ
นี่อันนี้เป็น
เป็นฝ่ายภาวิกา
ไฟปาปริก้านะคะ รสชาติแบบว่าเข้มข้นมากๆไม่ต้องจิ้มซอสก็ได้นะคะกินแบบ
ราดชีสมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า อื้อหือ
อืม
อร่อยมาก
อะไรคอไหมชิมน้ำอีกนะ
<laughs>
ชิมน้ำชิมน้ำอันนี้น้ำอะไรนะครับ
อันนี้น้ำ Justice League ครับ
Justice League นะครับ
ได้
เบาๆ
โอเค
เดี๋ยวคนหน่อยให้มันเข้ากัน กินแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย
บอกยัง
ค่ะ นอกจาก Batcat Museum and Toy นะคะเขาจะมีคาเฟ่ให้เราได้ทานขนมอร่อยๆกันแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังให้เช่าสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งสไตล์บรูซเวย์นด้วยนะคะ ถ้าใครชอบซูเปอร์ฮีโร่แบทแมนอย่างเงี้ยก็ลองมาได้นะคะ มาถ่ายพรีเวดดิ้งแบบใหม่ไม่ซ้ำใครเท่ๆนะคะสำหรับแพ็กเกจถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แพ็กเกจด้วยกันนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะแพ็กเกจ A นะคะ ครึ่งวัน 4 ชั่วโมง 2,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ คู่บ่าวสาวกับทีมงานรวมกันไม่เกิน 5 คนนะคะ จะได้รับบัตรเข้าชม museum แล้วก็ Coffee Hero พร้อมอาหารว่างสำหรับคู่บ่าวสาว 2 ชุด ถ่ายภาพได้ทั้ง indoor และ outdoor ชั้น 1 ถึงชั้น 3 เลยค่ะ แพ็กเกจที่ 2 นะคะ แพ็กเกจ A พัทเต็มวันนะคะ 8 ชั่วโมง 4,490 บาทค่ะ คู่บ่าวสาวกับทีมงานรวมกันไม่เกิน 8 คนนะคะ รวมบัตรเข้า museum ด้วย แล้วก็มี Coffee Hero พร้อมอาหารว่างสำหรับคู่บ่าวสาว 4 ชุดค่ะ น้ำดื่ม Bat Cat ฟรีตลอดการถ่ายทำ ถ่ายภาพได้ทั้ง Indoor Outdoor ชั้น 1 ถึงชั้น 3 และพิเศษเลยนะคะ ถ่ายรูปได้ที่ห้องรับแขก VIP ชั้น 4 ได้ด้วยนะคะ น่าสนใจมาก ๆ เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่แดงมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาช่วยแนะนำเมนูอาหารสำหรับเช้ นักกินอย่างเรานะคะ ก็สำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปกินที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมพากันกินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ